ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มื้อนี้ค่ะ พี่ปุ๊ก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่ากับไผได้หยังกินข้าวกันแน่เนาะ เนาะทุกคนเนาะ ก่อนที่จะมาชมกับข้าวพี่ปุ๊ต่อไปก็ พี่ปุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ พี่ปุ๊ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมวิดีโอของพี่ปุ๊เนาะ มื้อนี้พี่ปุ๊ก็ทอดท้องปลาแซลมอนนะคะ ที่พี่ปุ๊ ท้องปลาแซลมอนแดดเดียวค่ะ พี่ปุ๊ก็ทอดเนาะค่ะ แบบก็ขอโทษขออภัยที่ใส่มือเนาะ <laughs> ทอดเสร็จแล้วก็นี่แหละค่ะ เนาะ ฮ้อนๆ เด้อค่ะทุกคนเนาะ ฮ้อนๆ นะคะ ร้อนๆ นะคะ น่ากินไหมเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ กับข้าวพี่ปุ๊มื้อแลงเนาะ กับข้าวแลงๆ ลองไปซื้อมาเด้อค่ะ มาแล้วก็มาหมักธรรมดานี่แหละ แล้วแต่เฮาสิปรุงรสเนาะ ใส่พริกไทยก็ได้ พริกไทยผงปรุงรสเนาะ นิดหน่อยค่ะ คลุกๆ แล้วก็ไปผึ่งตากแดดไว้เนาะ ผึ่งตากแดดเพื่อแบบว่าอันนี้ เนี่ย นี่แหละค่ะ แล้วก็เอามาทอดกรอบๆ ค่ะ แซ่บนะคะ ท้องปลาแซลมอนเนาะ นี่แหละกับข้าวแลงพี่ปุ๊ ขาดบ่ได้กะแจ่วเด้อค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ดอก แจ่วปลาร้าเป็นโตๆ เลยค่ะ เนี่ย เฮ็ดง่ายๆ กับข้าว บ่ได้เฮ็ดหยังยุ่งยากเลยค่ะ เนี่ย ก็สิมีตำแจ่วเนาะ แล้วก็ทอดปลาเนี่ยค่ะ ทอดท้องปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็มีแจ่วเนาะ อย่างหนึ่งค่ะ ไอ้นี่ล่ะ เข้ากันบ่พี่น้อง สองอย่างนี่ เข้ากันบ่คะเนาะค่ะ ก็สิมีผักเนาะ แต่สิเป็นผักสดเนาะค่ะ ผักกาดดอกนะคะ ทุกคนเนาะ ผักกาดดอกนะ กินสดมั่งนะคะ เนี่ย กินสดมั่ง เฮามีแต่ลวกเนาะค่ะ ก็สิมีถั่วนำเล็กน้อยเนาะ ก็จะมีถั่วด้วยเล็กน้อยนะคะ ทุกคนนะคะเนาะ นี่แหละพี่ปุ๊กะเฮ็ด เนี่ยกับข้าวก็สิมีเนี่ย มีทอดท้องปลา แล้วก็แจ่ว มีผักนำเนาะค่ะ ที่ขาดบ่ได้เลยก็สิเป็นกระติบข้าวเหนียว ติบเก่า <laughs> นึ่งเต็มเลยเด้อค่ะ พี่ปุ๊อะ ถ้ากินบ่เบิดนะ พี่ปุ๊น่ะ ข้าวเหนียวอะ พี่ปุ๊กะ ถ้ากินบ่เบิดเนาะ พี่ปุ๊สิเอาเข้าฟรีซไว้ค่ะทุกคน ข้าวเหนียวอะ ถ้าเรากินไม่หมด เฮาจกไว้ใส่ถุงเลย แล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้เนาะ ให้มันแข็ง เฮาสิเอาออกมาอุ่นยามใดก็ได้ค่ะ สิบ่เสียค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ เนาะ เนี่ย พี่ปุ๊ก็นึ่งใหม่ๆ เด้อทุกคนเนาะ ปิดไว้ ปิดไว้นะคะ ค่ะ ผู้ใดได้หยังกิน กินแลงนะคะ ทุกคน ผู้ใดได้หยังกินแน่เนาะ พี่ปุ๊นี่เพียงพอแล้วนี่ แค่นี้ค่ะ ทุกคนเนี่ย ง่ายๆ ค่ะ เนี่ย คลิปนี้พี่ปุ๊ก็คือสิขอจบแค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าคือเก่า ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชม ที่บ่ข้ามโคให้กันเนาะค่ะ พี่ปุ๊ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ